สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับกลับสู่ Double Clutch สรุปข่าวประจำวันของ NBA นั่นเองนะ ซึ่งวันนี้ผมว่าน่าจะมีหลายเรื่องเลยที่เป็นเรื่องใหญ่สำหรับทุกคนนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวจะมาสรุปให้ดูนะครับก็สำหรับใครนะครับที่ติดตามช่องนี้แล้วยังไม่ได้กด subscribe เนี่ยอย่าลืมนะครับว่าช่องเรามีแคมเปญ Road to 10,000 Subscriber อยู่นะ ก็ช่วยกดช่วยแชร์ช่วยไลค์กันด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมาสรุปข่าวแบบนี้ให้ฟังทุกเย็นเลยนะฮะ แล้วส่วนใครนะครับที่ถามหาว่าอยากให้แอดเปิดการ์ดนะครับ นี่ฮะ นี่เป็นไงนะครับ ตอนนี้มาแล้วตอนนี้มาแล้วนะครับ เดี๋ยวไม่ต้องรอนานครับ หรือนานนะ ไม่นานหรอกนะครับ รออีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวจะมีการเปิดแพ็คนี้แน่นอนนะครับ เป็น box ดีกว่าเนาะต้องพูดว่าเป็น box นะครับ ก็รอไว้ได้เลยนะ รอไว้ได้เลยสำหรับใครที่รอคอนเทนต์การเปิดการ์ดอยู่นะครับ เดี๋ยวมาแน่นอนนะ แล้วเรามาเริ่มที่ข่าวช็อกประจำวันครับ ซึ่งเป็นข่าวใหญ่มากๆ เช่นกันนั่นก็คือการที่ทางด้านของ JJ Reddick ครับ ประกาศ retire หรือว่าเลิกเล่น NBA ไปแล้วนั่นเองนะครับ ซึ่งในตอนแรกเนี่ยทางด้าน JJ Reddick ผู้ที่มีอายุ 37 เนี่ยนะครับ ก็ได้ประกาศเหมือนกันว่า เฮ้ย อยากจะไป join championship team หรือว่าทีมที่สามารถเป็นแชมเปี้ยนชิพได้ในปีนี้นะ แต่ทว่าก็ช็อกเลยครับ ช็อกจริงๆ นั่นก็คือการที่ Reddick ครับ ได้ retire นะครับ ก็ได้ออกมาบอกแล้วนะ ก็เป็นเรื่องที่เศร้าเป็นเหมือนกันนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้ว Reddick ก็เล่นใน NBA มาอย่างยาวนานนะครับ ซึ่งตอนที่เขาดังมากๆเนี่ย ก็อยู่ในช่วงที่เป็นอยู่ Orlando Magic เนาะรวมถึงมา Clipper ด้วยนะครับ ที่แกเป็นคนที่ยิง 3 แต้มได้โหดมากๆนะครับ ซึ่งทางด้าน NBC Sport เนี่ยก็ได้รายงานอีกด้วยนะครับว่าการที่สามารถทำ3แต้มเนี่ยได้เกิน 1,950 ลูก รวมถึงมีค่าเฉลี่ยในการยิง 3 แต้มอยู่ที่ 41%เนี่ย 2 คนที่สามารถเทียบกับทางด้าน JJ Reddick ได้ก็มีแค่ Stephen Curry แล้วก็ Kyle Korver เท่านั้นเองนะครับ แล้วจริงๆเนี่ยทางด้าน Reddick นะครับเข้า NBA มาตั้งแต่ปี 2006 ด้วย ผมว่าแฟนๆ หลายคนก็น่าจะจำแกได้ แล้วก็มีหลายคนที่รักแกมากๆ เช่นกันครับ แต่ก็นั่นแหละครับ สุดท้ายแล้วทางด้าน JJ Reddick ก็ได้ประกาศ retire ไปเป็นที่เรียบร้อยนะ ก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะ ใจจริงผมอยากจะให้แกเล่นอยู่อีกปีด้วยซ้ำแต่ว่าก็คงจะไม่ได้เห็นการเล่นหรือว่าการยิง 3 แต้ม การเซตเท้าสวยๆ การปล่อยบอลสวยๆ ของทางด้าน JJ Reddick อีกแล้วนะครับ แล้วมาถึงข่าวใหญ่อันที่ 2 กันต่อเลยครับ นั่นคือเรื่องของ Ben Simmons นะครับ ที่ทางด้านของแอดเรียนวอยานอฟสกี้ผู้สื่อข่าว tier 1ของ NBA นะครับ ได้ออกมารายงานเหมือนกันว่าอันนี้มาจากแหล่งข่าวของ ESPN นะครับว่าทางด้านของ Ben Simmons จะไม่เข้า training camp อย่างแน่นอน และจะไม่เล่นให้ทางด้าน 76er อีกแม้แต่เกมเดียวครับ ซึ่งนี่น่าจะเป็นข่าวที่ยืนยันได้ว่าจริงแล้วก็มีแนวโน้มไปทางนี้มากที่สุดแบบมากๆเลยนะครับ แล้วนอกจากนี้เนี่ยนะครับทางด้านของ Ben Simmons เนี่ยก็เหมือนจะยังรู้ด้วยแหละว่าทางด้านของ ทีม 76ers เนี่ยตั้งใจที่จะปรับเขารวมถึงลงโทษเขาต่างๆนานา แต่ทว่าซิมมอนก็ยังยืนยันครับ แล้วก็ยืนกรานอย่างแรงว่าผมจะไม่เล่นให้ทีม และพยายามกดดันให้ทีมเนี่ยเทรดเขาออกไปให้ได้นะครับทำไมผมถึงบอกว่าทางด้านของซิมมอนเนี่ยการออกมาเรื่องนี้เป็นข่าวใหญ่ทั้งที่หลายคนก็อาจจะรู้นานแล้วใช่ไหมว่า ทางด้านของซิมมอนเนี่ยก็บอกอย่างนี้ตั้งแต่แรกแล้ว แต่ว่าที่มันเป็นข่าวใหญ่มากๆเนี่ยเรื่องหนึ่งก็คือการที่ทางด้านของดาริล มอเร่เนี่ยครับ GM ของทางด้าน 76ers ยังดื้ออยู่ยังมีความเชื่ออยู่นะครับว่าทางด้าน Ben Simmons จะไม่ย้ายไปไหน แล้วก็ยังสามารถโน้มน้าวซิมมอนได้ แต่พอซิมมอนเนี่ยครับได้ออกมาบอกแบบนี้อีกทีตุ้มเรียบร้อยครับ ผมรู้สึกว่ายังไงก็คงต้องมีการเทรดเกิดขึ้นแน่ๆนะในความคิดของผม ซึ่งก็ต้องรอดูกันต่อไป แล้วจากการที่ทางด้านของ Clutch Point ก็ได้นำมาเสนอคล้ายๆกันนะครับว่าประเด็นที่ทำไมการเทรดมันยากนักเนี่ยก็เป็นเรื่องของทางด้าน GM เองที่ไม่อยากจะเสียมูลค่าไปก็คือต้องการซูเปอร์สตาร์แลกกับซูเปอร์สตาร์จริงๆเขาไม่อยากได้ที่ตัวที่มันอ่อนกว่านั้น หรือว่าเป็น role player ปกติเพื่อมาแลกกับ Ben Simmons ครับ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่โอ้น่าสนใจน่าสนใจมากๆจริงๆ แล้วต้องรอดูเลยครับว่าก่อน training camp จะมีการโยกย้ายครั้งใหญ่อะไรเกิดขึ้นใน NBA หรือเปล่านะ เพราะผมรู้สึกว่าครั้งนี้มันน่าจะเป็นการตัดสัมพันธ์ที่รุนแรงมากๆ ครั้งหนึ่งใน NBA เลยนะฮะ ทีนี้พอมาพูดถึงข่าวการเทรด Ben Simmons ใช่ไหมแล้วผมก็ได้พูดไปเหมือนกันว่า เฮ้ยทางด้านจอห์นวอลก็อาจจะมาแทนทางด้านของ Ben Simmons ได้นะฮะ แต่ทว่าก็ยังมีข่าวรายงานมาอีกครับว่าถึงแม้ทางด้าน 76er จะรู้ครับว่าทางด้านฮิวสตันพยายามจะเทรด แต่ว่าทางด้าน Sixer ไม่มีความสนใจเลยแม้แต่น้อยครับ ที่จะเอาทางด้านจอห์นวอลมาคู่กับ Embiid นั่นเอง ถ้าถามว่ามันเป็นเรื่องที่แปลกไหมก็ผมว่าอาจจะไม่น่าแปลกเหมือนกันนะ เพราะว่าการที่นำ veteran แล้วก็อายุเยอะรวมถึงมีอาการบาดเจ็บที่เยอะเข้ามาเนี่ย มันก็ดูเหมือนว่าอาจจะไม่ส่งผลดีต่อทีมสักเท่าไหร่ครับ ผมว่า GM ของทางด้าน 76er อย่าง Daryl Morey เนี่ยก็น่าจะคิดในเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันครับ และถ้าแค่นั้นยังไม่พอนะครับ ถ้าการตัดการเทรดกับจอห์นวอลยังไม่พอ พอตัดการเทรดไปแล้วปุ๊บ ก็อาจจะมาโยงถึง Golden State ซึ่งทางด้านของโจลาคลอบครับทางด้านของโจลาคลอบเนี่ยแหละ ผู้ที่เป็นเจ้าของ Warrior เนี่ยครับเขาก็ได้ออกมาบอกเหมือนกันครับว่าทางทีมเนี่ยไม่ได้สนใจที่จะเทรด Ben Simmons เนาะรวมถึงการที่เขาบอกไว้เรื่องหนึ่งครับ นั่นก็คือความฟิตที่จะเข้าไปในกับทีม เพราะว่าทางทีมเนี่ยมีทางด้าน Draymond Green อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเลยไม่มีความจำเป็นจริงๆครับ ที่จะให้ทางด้านซิมมอนเนี่ยมาอยู่กับ Warrior เพราะว่าเขาก็ไม่ได้มีความคิดที่จะเทรดกรีนไปไหน เพราะฉะนั้นเนี่ยครับมันคือเรื่องใหญ่สำหรับ 76er แล้วแหละในตอนนี้สำหรับผมนะว่าเฮ้ยทางด้านของ 76er สุดท้ายแล้ว เขาจะทำยังไงกันแน่ Ben Simmons กดดันมากๆ โอเคแหละ รู้ว่าต้องปรับ แต่ว่าเขาก็ยอมที่จะโดนปรับ รวมถึงพยายามที่จะทำให้มีการเทรดขึ้นด้วย แล้วก็ทีมอื่นๆก็ไม่สนใจแล้ว Golden ก็ไม่เอา ทางด้านของ Houston Rockets ก็ดูเหมือนทางด้าน Morey เนี่ยจะไม่เอาเองเหมือนกัน เพราะฉะนั้นโอ้โห สุดยอดครับ สุดยอด เรื่องนี้ผมว่ายังมีข่าวให้ตามอีกเยอะ และอย่าลืมนะครับว่าข่าวในวันนี้ที่ผมพูดว่า เอ้ยทีมนี้ไม่สนใจดาริลมอรีไม่สนใจ อีกวัน 2 วันมันอาจจะเปลี่ยนไปก็ได้ครับ เพราะฉะนั้นมันไม่มีอะไรแน่นอนจริงๆสำหรับ Ben Simmons saga นะครับ แล้วก็มาถึงข่าวถัดไปครับ ซึ่งเกี่ยวกับทางด้านทีม Brooklyn Nets นั่นเองเนาะนั่นก็คือการต่อสัญญาของ Kyrie Irving แล้วก็ James Harden นั่นเองครับ ซึ่งในตอนแรกเนี่ยก็ได้ต่อสัญญากับทางด้าน Kevin Durant ไปแล้วนะครับ 189 198สิไม่ใช่ 89 198 ล้านเหรียญนะฮะ ทีนี้ก็มีหลายสื่อรวมถึงหลายคนเนี่ยก็อยากรู้ครับว่าอนาคตของ Kyrie Irving กับ James Harden เนี่ยจะเป็นยังไงต่อบ้างนะครับซึ่งทางด้าน GM ของ Brooklyn Nets อย่าง Sean Marks เนี่ยก็ได้ออกมาบอกเหมือนกันว่าเฮ้ย การพูดคุยระหว่างเรา 3 คนนะครับ เป็นไปด้วยดีนะ เป็น positive conversation หรือว่าการพูดคุยที่ไปในทางบวกครับ ซึ่งดูแล้วเนี่ยทางด้านของ James Harden แล้วก็ Kyrie Irving ครับ ก็อยากอยู่กับทีมต่อเหมือนกัน อยากสร้างทีมนี้ไปเรื่อยๆด้วยเหมือนกันครับ แล้วก็ถ้าถามว่า เฮ้ยทำไมต้องต่อสัญญา ก็เพราะว่าทั้ง 2 คนนี้นะครับ มี player option ในปี 2022 ถึงปี 2023 หรือเอาง่ายๆก็คือซีซั่นที่กำลังจะถึงจบเมื่อไหร่ปุ๊บ ตอนนั้นเนี่ยครับก็จะเป็น player option แล้ว เพราะฉะนั้นก็สามารถออกจากทีมได้นะ แต่ว่าก็ต้องรอดูแหละครับว่าทางด้าน Brooklyn Nets จะสามารถต่อสัญญาทางด้านของทั้งสองคนนี้ได้หรือเปล่านะ รวมถึงการอาการบาดเจ็บของทางด้าน Kyrie Irving แล้วก็ทางด้านของ James Harden เนี่ย ทางด้าน Sean Marks ก็บอกว่าตอนนี้ทางทีมเนี่ยกำลัง rehab หลาย ๆ อย่าง หลาย ๆ ทีมหรือว่าหลาย ๆ บุคคลในองค์กรเนี่ยก็กำลังช่วยทางด้าน Kyrie Irving แล้วก็ James Harden ในเรื่องตรงนี้อยู่นะ ซึ่งทั้งสองคนก็ look great อ่ะก็คือดูดีขึ้นมากแล้ว อาการบาดเจ็บก็ดูดีขึ้นมากแล้ว แล้วก็ไม่น่าจะเป็นปัญหา เพราะว่าทางด้านของ GM อย่าง Sean Marks ก็มองไว้ว่า เฮ้ย ไอการที่เราทำทีม Nets ทีมนี้ไม่ใช่แค่ในระยะสั้นเท่านั้น มันไม่ใช่การ sprint แต่ว่ามันเป็นการ long run ครับ หรือว่ามองไปในระยะยาว เพราะฉะนั้นผมว่าทางด้าน Nets เนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องปล่อย James Harden หรือว่า Kyrie Irving ออกภายในเร็วๆนี้นะ เรื่องนี้ก็เอามาฝากทางด้านของแฟนๆ Brooklyn Nets กันนะครับ รวมถึงอีกข่าวหนึ่งด้วยนะครับ ซึ่งออกมาจากปากของทางด้านโค้ชอย่าง Steve Nash เองนั่นก็คือ ผู้เล่นที่จะเป็น X Factor ในปีหน้าครับ คือใครฮะ อ่ะผมว่าหลายๆ คนอาจจะพอนึกออกนะ นั่นก็คือทางด้านนิโคลัสแคลกตันนั่นเองนะครับ คือผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบนิโคลัสแคลกตันอยู่แล้วนะ ถามว่าเพราะอะไรฮะ ก็เหมือนที่ทางด้านของสตีฟเนชได้บอกออกมาเลย นั่นก็คือการที่นิโคลัสแคลกตันครับมีความสำคัญใน roster ครับ เขาเป็นคนที่unique หรือว่ามีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากๆ ด้วยการที่เป็น big man ใช่ไหม แต่ว่ามีความคล่องตัว มีการ rebound ที่ดี รวมถึงนะครับ มีการ defense ที่ดี แล้วติดอยู่ในอันดับ top tier เลยด้วยครับ ของทางด้านทีม Brooklyn Nets เอง และความสำคัญที่สุดเนี่ยก็คือการที่แคลกตันนะครับสามารถปิดได้หลายตำแหน่ง มีการสวิชที่ดี สามารถไปเล่นตำแหน่ง 4 ตำแหน่ง 5 ได้ดี เพราะฉะนั้นอันนี้แหละครับ ผมว่าน่าจะเป็นอีกคนหนึ่งเลยที่มีความสำคัญต่อทางด้าน Brooklyn Nets ในปีที่จะถึงอย่างนี้มากๆนะครับ อ่ะ อันนี้ก็เอามาฝากแฟนๆ Nets อีกข่าวหนึ่งนะครับ มาถึงอาการบาดเจ็บของเจเลนบราวน์กันบ้างครับว่าตอนนี้ทางด้านเจเลนบราวน์เป็นยังไงบ้างนะซึ่งทางด้านตัวเขาเองเนี่ยก็ได้ออกมาบอกว่าอาการเขาเริ่มที่จะฟิตพร้อมสมบูรณ์มากๆแล้วครับแต่ว่าก็ยังไม่รู้นะว่าจะ 100% แค่ไหนนะครับแต่ทว่าทางด้านของเจเลนบราวน์เนี่ยก็ได้ออกมาบอกว่าตอนนี้ข้อมือของผมอ่ะเริ่มที่จะหายดีมากๆแล้วนะครับแล้วเขาก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้เข้าไปใน training camp กับเพื่อนๆด้วยและ goal สูงสุดของเขาก็คือการที่เริ่มเปิดฤดูกาลปุ๊บเขาก็อยากที่จะลงไปเล่นเลยนะซึ่งเรื่องนี้เหมือนเป็น เรื่องที่ดีมากๆสำหรับแฟนๆบอสตันเซลติกนะครับรวมถึงเพื่อนร่วมทีมเซลติกด้วยเพราะว่าทางด้านเจเลนบราวน์เนี่ยในปีที่แล้วก็เล่นได้ดีมากๆถูกปะก่อนที่จะได้รับอาการบาดเจ็บที่ข้อมือนะครับแล้วก็ต้องผ่าตัดไปแล้วก็เลยต้องชวดการเล่นเพลย์ออฟไปด้วยเป็นเรื่องที่น่าสงสารมากนะทีนี้ทางด้านเจเลนบราวน์ก็ยังได้บอกอีกครับว่าในช่วง off season อ่ะหลายๆคนอาจจะไปพักแต่ว่าเขาเนี่ยก็คือไป training ฮะไปฝึกซ้อมร่างกายอย่างดีนะครับเพื่อที่จะได้กลับมาเล่นเร็วๆแล้วก็พยายามที่จะทำตัวให้ฟิตมากที่สุดเพื่อที่จะพร้อมในการแข่งขันฤดูกาลถัดไปนั่นเองนะครับเรื่องนี้ก็เป็นข่าวดีสำหรับแฟนๆเซลติกนะและอีกเรื่องหนึ่งสั้นๆครับของทางด้านเจเลนบราวน์นั่นก็คือการเชียร์โค้ชนะครับอย่างอูโดก้าก็คือโค้ชใหม่ของเซลติกนะครับที่เป็นแอฟริกันอเมริกันด้วยก็เรื่องนี้ในสหรัฐกำลังเป็นข่าวใหญ่ดีกว่าใช้คำนี้ดีกว่าเป็นข่าวใหญ่นะครับในการที่เทรนด์การจ้าง Black Coach เนี่ยมาคุมทีมนะเพราะว่าล่าสุดเนี่ยก็มีถึง7โค้ชครับในทีม NBA ที่เป็นคนดำนะครับก็เรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่น่าสนใจนะเพราะว่าทางด้านของเจเลนบราวน์ก็เป็น activist คนหนึ่งด้วยนะครับทางด้านของเจเลนบราวน์เนี่ยก็ได้เสริมเพิ่มเติมอีกครับว่าเฮ้ยการที่อูโดก้าเนี่ยมาคุมทีมไม่ใช่เพราะว่าเขาเป็นแอฟริกันอเมริกันครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขามีฝีมือมากพอครับที่จะสามารถมาคุมทีมเซลติกได้อ่ะเรื่องนี้ผมว่าถ้ายังอยากพิสูจน์เนี่ยก็ต้องรอดูฤดูกาลถัดไปครับว่าทางด้านอูโดก้าเนี่ยจะเจ๋งเหมือนอย่างที่ทางด้านบราวน์บอกไว้หรือเปล่านะซึ่งผมก็เอาใจช่วยนะครับให้ทางด้าน Black Coach หรือว่า African American Coach เนี่ยมีที่ยืนในพื้นที่ของ NBA ในการเป็นโค้ชได้มากขึ้นนะฮะ แล้วมาถึงข่าวถัดมากันหน่อยครับ นั่นก็คือเรื่องของ Darius Garland ครับ ทางด้านของ Hoop Hype เนี่ยนะครับได้ทำโพลไว้นะครับ แล้วก็ให้ 15 คนจาก NBA Executive หรือว่าผู้บริหารเนี่ยครับ ก็ได้ให้ยื่นเลยอะว่าคนไหนครับ ผู้เล่นดาวรุ่งคนไหนจะสามารถทำ breakout year หรือว่าเป็นซีซั่นที่ระเบิดฟอร์มได้มากที่สุดนะความคิดของผู้บริหารมีใครบ้างครับ ซึ่งผลอันดับหนึ่งเนี่ยก็ตกอยู่ที่ทางด้าน Darius Garland ของทางด้าน Cleveland Cavaliers เนี่ยครับที่หลายๆคนเนี่ยมองว่าเขาน่าจะสามารถทำ breakout season ได้ในปีนี้นะครับก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะเป็นเรื่องที่น่าสนใจครับเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยทางด้าน Darius Garland ก็ถูก limit เกมไว้แล้วก็อาจจะยังไม่ได้โชว์ศักยภาพหรือว่าพื้นที่มากพอ เพราะฉะนั้นในปีนี้เนี่ยทางด้าน Darius Garland ก็มีสิทธิ์ครับที่จะกลายเป็นผู้เล่นที่ทำ breakout season ไปได้ เมื่อวานเราเพิ่งพูดถึง most improved player ใช่ไหมดีไม่ดีครับทางด้าน Darius Garland เนี่ยก็อาจจะมีสิทธิ์เข้าไปใน list นี้ได้เหมือนกันนะครับ รวมถึงการที่มีเซนเตอร์วงในมาด้วยเนี่ยก็อาจจะช่วยในการเล่นเกม pick and roll ให้กับ Darius Garland ด้วยนะ อย่าง Jarrett Allen Evan Mobley หรือว่า Lauri Markkanen อะไรต่างๆ แบบนี้ ก็น่าจะช่วยดึงศักยภาพครับของทางด้าน Darius Garland ขึ้นมาอีกระดับหนึ่งก็ได้ แล้วก็ต้องหวังว่าให้เขาไม่มีอาการบาดเจ็บด้วยเนาะอ่ะอันนี้ก็สำหรับอันดับ1นะครับก็คือ Darius Garland นั่นเอง ถ้าถามว่าอันดับ 2 คือใครก็คือ Jaren Jackson Jr. ครับ อันดับ 3 คือ Keldon Johnson ของ San Antonio Spurs นะ ก็ต้องรอดูครับ ส่วนตัวเนี่ยผมเชียร์ Jaren Jackson Jr. หรือว่า Triple J มากกว่านะ ว่าอยากให้เขาไปได้ไกลๆ แบบว่าอยากให้เขาเป็นคู่หูของ Morant ไปเลยอะไรเงี้ย น่าจะน่าดูมากเลยฮะ แล้วก็มาถึงข่าวสุดท้ายกันหน่อยครับ ก็เอามาฝากกันนะครับสำหรับ Michael Porter Jr. มีข่าวทุกวันเลยนะสำหรับหนุ่มคนนี้นะฮะ ซึ่งในตอนก่อนที่เขาจะถูก draft เข้ามาเนี่ยเขาก็เคยบอกเอาไว้เนาะว่าเออสไตล์การเล่นของเขาเนี่ยคล้ายๆกับทางด้าน kevin durant อุ้ยโอ้โดนไหม <laughs> ทางด้าน kevin durant แล้วก็ทางด้านของยานิสผสมกันครับ แต่พอหลังจากที่มีการ interview อีกครั้งหนึ่งกับ Clutch Point เนี่ยครับ ทางด้านของ Michael Porter Jr. เนี่ยก็บอกว่า เฮ้ย จริง ๆ มันคนละเรื่องเลยอะคือเขาอาจจะมีแค่ส่วนหนึ่งของดูแรนต์เฉยๆ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันคนละสไตล์ไปแล้วครับ คนละแบบเป็นคนละคนในตอนนั้นไปแล้วนะ ซึ่งทางด้านของ MPJ ก็ยังได้ออกมายอมรับอีกครับว่าทางด้านของ kevin durant เนี่ยเป็นเรียกได้ว่าในความคิดของเขานะครับ คือผู้เล่นที่ดีที่สุดใน NBA เนาะเพราะฉะนั้นเขาก็ยังต้องเรียนรู้อีกหลายเรื่องครับ กับทางด้าน kevin durant เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องน่ารักน่ารักนะครับสำหรับทางด้าน MPJ เนาะว่าตอนแรกก็เฮ้ยผมเนี่ยดูแรนต์รวมกับยานิสสไตล์การเล่นคล้ายอย่างนั้นเลย แต่ว่าพอเข้าลีกมาการเล่นอะไรเอ่ยการรู้จักอะไรมากขึ้นเอ่ยก็ทำอะไรทำให้เขาเปลี่ยนไปนะครับ ก็เลยสรุปได้ว่าเฮ้ยผมยังต้องเรียนรู้จาก KD อีกเยอะอ่ะก็เป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบนะครับ ถ้าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้คลิปแบบนี้รวมถึงดูเราหลายครั้งแต่ยังไม่ได้กด sub เนี่ย ก็อย่าลืมช่วยกันกดด้วยนะครับอ่ะและสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีฮะ